สวัสดีครับทุกคน อาทิตย์นี้นะครับเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ จะมาต่อเรื่องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะครับเหตุการณ์ ทางการเมืองนะครับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไป เกี่ยวกับเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะครับที่เกิด การสลายการชุมนุมโดยการใช้ความรุนแรงรุนแรงอย่างมากเลยครั้งที่แล้วเนี่ย ถือเรียกว่า วันที่แบบฆ่านกพิราบเลยดีกว่านะครับมีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากมีภาพความรุนแรงเยอะแยะมากมายครับแต่วันนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมานะครับก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะเรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่อง พฤษภาทมิฬกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ครูอยากจะให้นักเรียน ดูภาพต่อไปนี้นะครับแล้วรู้ไหมว่าภาพต่อไปเนี้ย มันคือภาพอะไรครับผม นี่ ภาพนี้หลายคนรู้แน่นอน ต้องรู้สิเราเรียนกันมาหลายครั้งแล้ว ภาพนี้คืออนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเป็นที่บรรจุรัฐธรรมนูญ นะเป็นที่บรรจุรัฐธรรมนูญนะครับแล้วเวลามีเรียกร้องมีชุมนุมอะไร ใช่ไหมเราก็จะไป ผู้ชุมนุมก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่ภาพนี้เอ้ยอยู่ที่สถานที่นี้อ่าครับผม อ่าต่อมา อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับอันนี้สร้างไว้ให้ระลึกถึงสงครามไทยอินโดจีนกับฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราก็เกือบโดนฝรั่งเศสยึดประเทศอีกแล้วนะ ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงยุค สงครามโลกครั้งที่สอง นะยังไม่จบสิ้นดีอ่ะนะครับผม อืม อ่ะต่อมา อันนี้ไม่ใช่อนุสาวรีย์นะ แต่เป็นเขาเรียกว่า อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะ ก็ไม่เชิงอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอยู่บริเวณ เกือบถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะก็อยู่ก็เอาเป็นว่าบริเวณแล้วกันไม่ได้อยู่ข้างใน บริเวณรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาเพื่อให้ระลึกถึง เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ก็เป็นอนุสรณ์สถานเหมือนกันเพิ่งสร้างขึ้น นะฮะเขาเรียกว่าอนุสรณ์สถาน หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะครับผม สิ่งเหล่านี้ที่ครูให้ดูนะครับ เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์อะไรผ่านมานะ เขาก็จะสร้าง อนุสรณ์สถานไว้เพื่อให้ระลึกถึงเหตุการณ์นั้นๆนะครับผมแต่ว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีอนุสรณ์สถาน ครับผม อ่าครับ ต่อมานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องพฤษภาทมิฬเนี่ย ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยมาดูประวัติการรัฐประหารกันก่อนนะครับ ในประเทศไทยนะครับมีการรัฐประหารทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ อ่าอย่างที่เราเรียนกันไปชั่วโมงแรกๆนะครับก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ครูก็ได้บอกแล้วว่า ในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ อ่าถ้าเผื่อกลุ่มใดก็แล้วแต่ที่นำกำลังเข้ามา แล้วก็จะยึดอำนาจการบริหารของรัฐบาล เก่านะครับหรือรัฐบาลที่มีอยู่เนี่ยถ้าทำสำเร็จนะครับเราจะเรียกว่าการรัฐประหาร แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะเราจะเรียกว่ากบฏนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับมีเพียงครั้งเดียวนะครับคือวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้านั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์นะครับ ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับผมทีนี้ ในระหว่างเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีการรัฐประหารมาเนี่ยที่ทำสำเร็จเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วมีสิบสามครั้งเนาะครั้งที่สิบสามเนี่ย ครั้งที่สิบสามนะครับ ก็คนล่าสุดเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตาคนดีนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ตอนนั้นเนี่ยท่านยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการของ คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับเพราะว่า นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยโดนปลดแล้วนะในคดีจำนำข้าว นะให้หลุดออกจากตำแหน่งในขณะนั้นนะครับผม ทีนี้ ครูอยากจะให้มาดูครั้งที่สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าสามสี่ พลเอกสุนทรคงสมพงศ์นะครับสุนทรคงสมพงศ์ ขณะนั้นเนี่ยท่านเป็น ผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดนะครับยึดอำนาจ พลเอกชาติชายชุนวัน นะครับยึดอำนาจพลเอกชาติชายชุนวันนะครับแล้วก็ได้ตั้งคณะรสช.ขึ้นนะนั่นคือ รักษาความสงบแห่งชาติ นะครับ อ่ะไปต่อกัน ทีนี้ เรื่องที่มาเรียนที่บอกที่ครูบอกไปแล้วก็คือเรื่อง พฤษภาทมิฬพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับภาพนี้ เป็นภาพจบเนาะ จริงๆครูก็อยากจะหาภาพเปิดงานนะแต่เอาภาพจบมาดีกว่า นะครับ ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ คนที่เราเห็นอยู่ในภาพนั่งอยู่บนโซฟานั่นคือในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชโอเคพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ใส่สูท นั่งหันหน้ามาทางเรานะอยู่ตรงกลางคนเนี้ย นะครับก็คือพลเอกสุจินดาคราประยูร นะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ส่วนคนที่ใส่เสื้อม่อห้อมอยู่ตรงนี้อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือพลตรีจำลองศรีเมือง อ่าเป็นแกนนำ ผู้ชุมนุมประท้วง ขับไล่รัฐบาลพลเอกสุจินดา ส่วนคนนี้นะครับ คนนี้เลย นะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกอุแห่งประเทศไทยเป็นรัฐบุรุษหนึ่งเดียว ของประเทศไทยนั่นคือพลเอกเปรมตีรสูรานนท์นะครับและขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นองคมนตรีนะครับ ส่วนคนนี้นั่งก้มหน้าอยู่ภาพนี้ไม่เห็นหน้าท่านเลยเนาะนั่นคือ ท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับ อ่าเป็นอธิบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ แล้วก็ เคยเป็นอดีตนายก รัฐมนตรีของไทยด้วยนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยในขณะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น ประธานองคมนตรีนั่นคือเป็นผู้ที่รับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ อ้าวต่อมา เหตุการณ์นี้นะฮะครูจะสรุปสั้นๆเป็นข้อความก็คือ เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนเนี่ยเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาลครั้งสำคัญครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์การเมือง ที่มีพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกและต่อต้านการสืบอำนาจของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.นั่นเองนะครับ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งเป็นการรัฐประหารรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวัน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับนำไปสู่การปราบปรามและปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ และ ทหารกับประชาชนผู้ชุมนุม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับพลเอกสุจินดาเนี่ย ท่านนายกเนี่ยนะครับในขณะนั้นแถลงว่ามีผู้ผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบสี่ คน บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับอืม อ่ะต่อมามาดูกันดีกว่า ตัวละครเรื่องนี้หรือคนที่ ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ นี่เลยอย่างที่บอกไปนะครับ อ่าเอาขวามือสุดก่อนนะครับขวามือสุด นะ ขวามือสุดเนี่ยคือพลเอกสุจินดาคราประยูรที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ คนกลางนะครับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์หัวหน้าคณะรสช.หรือ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาตินะครับ ส่วนคนนี้คือ พลเอกชาติชายชุนวันนะครับ หรือ นชาติอดีตเขาจะมีฉายาว่านชาตินะครับ คนนี้เป็นนายกคนเก่า คนขวามือเป็นนายกคนใหม่ คนกลางเป็นคนยึดอำนาจคนเก่านะครับอ่ะ ดูต่อนะครับ อ่าพลเอกสุจินดาบอกแล้วท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเก้าของประเทศไทย นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพด้านขวามือก็เป็นภาพในวัยชราของท่าน นะ ส่วนนี้นะครับ พลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ เป็น แกนนำ นะในการประท้วงขับไล่พลเอกสุจินดานะครับ โดยการอดอาหารโหดังมากเลยในขณะนั้นนะครับ ท่านยอมอดอาหารสุดท้ายท่านกลับมากินอยู่ดีอะนะ เพราะอดอาหารประท้วงไม่สำเร็จ นะครับ อีกคนหนึ่งที่อดอาหารพร้อมพลตรีจำลองนะครับ ก็ เรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรนะครับท่านก็เป็นคนที่ อยู่เคียงข้างพลตรีจำลองในการอดอาหารแล้วกลับมากินพร้อมกันนะ อ่ะครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจเหตุการณ์นี้มากขึ้นนะครับอ่ะตั้งใจฟังตั้งใจดูนะ
เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนั้นเป็นเหตุการณ์หนึ่งในความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมือง โดยต้องเท้าความไปตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรี โดยในสมัยนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องนโยบายต่างประเทศ คือเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ช่วงสุดท้ายของวาระถูกโจมตีว่ามีเรื่องทุจริต และเป็นเผด็จการรัฐสภา เพราะมีสสในสังกัดมาก ทำให้เชื่อมโยงมายังอีกเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือการรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.นำโดยพลเอกสุจินดาคราประยูร โดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลของพลเอกชาติชาย ฉ้อราษฎร์บังหลวง และเป็นเผด็จการรัฐสภา จากนั้นก็แต่งตั้งนายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยถูกคัดค้านและประท้วงจากประชาชนจำนวนมาก เพราะเป็นการสืบทอดอำนาจจากรสช.และแต่งตั้งพรรคพวกเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี โดยเกิดการประท้วงชุมนุมขับไล่ โดยมีพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นแกนนำ ณ เวลานั้นก็ได้เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าพฤษภาทมิฬขึ้นมา ซึ่งเป็นการประทะกันระหว่างประชาชนและรัฐบาล ซึ่งมีการประทะกันอย่างรุนแรง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก สุดท้ายพลเอกสุจินดาคราประยูรก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง ภายหลังจากนั้นนายอนันต์ปันยารชุนก็กลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ชมคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด
อ่าครับผม อันนี้เป็นสรุปย่อๆเนาะ พลเอกสุจินดานะครับ อ่าท่านมีวลีเด็ดอยู่นะครับ ตอนท่าน ขึ้นมารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านบอกว่า ท่านยอมเสียสัตย์เพื่อชาตินะครับ ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง นะครับ เพราะก่อนนั้นท่านเป็นรสชเนี่ย ท่านได้ประกาศไว้ว่าคณะรสชเนี่ยจะไม่สืบทอดอำนาจแต่อย่างใดนะครับแต่ท่านก็ได้ออกมาประกาศเลยนะครับ ออกทีวีเลยว่าท่านเนี่ยยอมเสียสัตย์เพื่อชาตินะครับ เพราะอยากให้ประเทศหน้าประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าต่อไป นะครับ อ่ะทีนี้ภาพเหตุการณ์นะต่อไปนี้ครับเป็นภาพของการยุติ เหตุการณ์การชุมนุมครั้งนี้นะครับ อ่า ครูบอกแล้วมันภาพจบนะครูอธิบายไปแล้วเนาะ ว่ามีใครนักนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เป็นภาพเหตุการณ์การสลายการชุมนุมนะครับผม นี่อันนี้เริ่มก่อน ซ้ายมือของเราเนี่ยของครูเนี่ยนะครับของหน้าจอเนี่ยครับ ที่อยู่ในภาพขาวดำเนี่ยคือพลตรีจำลองศรีเมือง นะครับส่วนขวามือคือฝรั่งคนหนึ่งเท่านั้นนะ นะแต่ที่ครูเอาภาพมาเนี่ยเพราะอยากจะให้รู้มือถือ ม็อบ พฤษภาทมิฬนะครับ พฤษภาทมิฬเหตุการณ์เนี้ยเขาเรียกม็อบนี้ว่าม็อบมือถือ เพราะเนื่องจากว่ามีโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือสื่อสาร ในการสั่งการต่างๆนู่นนี่นั่น นะแล้วก็มือถือเนี่ยเพิ่งเข้ามาในยุคนั้นเป็นยุคแรกๆนะครับที่เราเห็นก็คือมือถือที่เรียกว่ารุ่น ถ้าคุณจำไม่ผิดเขาเรียกว่ากระดูกหมู หรือกระดูกหมาเนี่ยประมาณนี้นะครับใหญ่มาก มีใหญ่กว่านี้อีกนะ เป็นกระติกน้ำร้อนเหมือนกระติกอะกระติกน้ำร้อนเลยใหญ่งั้นเลยอันนี้ก็คือเล็กลงมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในขณะนั้นนะแล้วก็เลยเรียกม็อบนี้ว่าเป็นม็อบมือถือเพราะจัดการอะไรทุกอย่างเนี่ยผ่าน ระบบมือถือ นะครับ ต่อมาเป็นภาพรถเมล์ นะครับการประท้วงทีไรจะต้องมีเอารถเมล์รถสิบล้อมาในอดีตเนี่ย นะครับ ไม่มีอะไรนอกจากรถเมล์แล้วนะครับแล้วสายที่เป็นตำนานที่สุดก็คือสายยี่สิบห้ารถเมล์แดงยี่สิบห้า นะครับมักจะโดนผู้ชุมนุมเนี่ย โดนยึดโดนจี้มาแล้วก็มาเป็นบังเกอร์ นะครับเนี่ย รถเมล์เนี่ยยังกับรถถังเลยนะครับผม อ่ะอันนี้เป็นภาพ ผู้ชุมนุมที่มารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะในภาพก็จะเห็นมี บุคคลหนึ่งที่ใช้มือถือในการโทรศัพท์พูดคุย อ่านะครับผมมือถือก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของประชาชนแต่ต้องมีคนมีตังค์เท่านั้นนะถึงจะซื้อได้ยุคนั้นเครื่องนึงก็ราคา หลายแสนนะสองสามแสนเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะมาดูต่อ นะครับอันนี้เป็นภาพที่ประชาชนเนี่ยมาร่วมชุมนุมกัน บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเอง นะ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่ง นะครับที่มารวมกันแล้วมีการตั้งเวทีมีการชุมนุมประท้วง เออแต่การชุมนุมขณะนั้นไม่มีเดินไปจุดนั้นจุดนี้นะ ไม่มีอะไรก็คือนัดชุมนุมจุดไหนก็จุดนั้นเลยนะครับผม อ่าอันนี้นักศึกษาก็เริ่มออกมานะครับ ประชาชนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อ่ะต่อมานะครับ อืมอันนี้สลายการชุมนุมแล้ว นะครับทหารก็เริ่มออกมา เต็มๆนะครับมีอายุอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับ ภาพนี้ต้องตั้งชื่อให้ว่าเพนนะเพน โกยแนบดีกว่า ทหารเนี่ยวิ่งกูเข้ามาเลย ผู้ชุมนุมก็วิ่งหนีดีกว่าทำอะไรไม่ได้จะเห็นในข้างหลังนะครับ มีโล่มีอาวุธมีรถโอ้ยุทโธปกรณ์พร้อมนะครับจริงๆเนี่ย ผู้ชุมนุมเยอะกว่าทั้งเยอะเนาะน่าจะบุกเข้าไปเลยเนาะ แต่ก็คิดว่าคงสู้อะไรไม่ได้ นะครับ ภาพต่อมา อันนี้เป็นแนวป้องกันทหารกับแนวป้องกันของผู้ชุมนุมนะครับตรงกลางก็จะมีพวกลวดลวดสงครามลวดสนามเนี่ยขึงอยู่นะครับไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาใกล้มากไปกว่านี้นะครับไอ้ลวดพวกนี้คมมากเลยเนาะถ้าใครเคยเห็นหรือใครเคยสัมผัสจะรู้ว่าหืม อันตรายจริงอย่าเข้าใกล้นะครับ ต่อมาเป็นภาพทหารเนี่ยน่าใช้กระสุนยางในการโจมตีผู้ชุมนุมเพื่อให้สลายการชุมนุมไปนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ ทหารนะครับบุกเข้าบุกเข้าไปควบคุมตัวพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับแกนนำของผู้ชุมนุมในขณะนั้นนะครับแต่การชุมนุมก็ไม่ได้จบลงหรอก ผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มลุกฮือขึ้นมาอีก นะครับ ว่าอย่าคิดว่าจบสุดท้ายแล้วเป็นไงรู้ไหม แปว แพ้ครับ <laughs> ยังไงถ้าผู้ชุมนุมเนี่ยก็ต้องยอมนะครับตามกฎเลย ถ้ายอมแพ้ทำไงครับเนี่ยครับนอนหมอบลงไปราบลงไป นะครับอ่า นะครับอันนี้เป็นภาพคลิปวิดีโอ นะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทรงให้ นายกรัฐมนตรีและ แกนนำ ผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยพร้อมด้วยรัฐบุรุษแล้วก็ ประธานองคมนตรีเนี่ยเข้าเฝ้านะครับเพื่อที่จะพูดคุยพบปะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้แล้วก็จะกอไปเร็วหน่อยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา โทษทีโทษที นะ เอามานะ
วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที
เดี๋ยวครูขอกอไปเรื่อยๆนะ
เปรมติณสูลานนท์องคมนตรี อาจารย์ศรีเมือง
อืมอันนี้ก็เป็นภาพที่พระองค์ท่านนะครับ ถ่ายทอดสด ที่ให้มีพวก นายกรัฐมนตรีแล้วก็แกนนำผู้ประท้วงเนี่ยเข้าไปพบปะพูดคุย ก็พยายามจะเร่งเสียงให้ดังที่สุดว่า พระองค์ทรงตรัสอะไรกับบุคคลเหล่านี้ก็ไม่รู้เรื่อง นะฮะ แต่แน่นอนนะท่านคงจะบอกว่าขอให้ยุติขอให้แบบจบจบไปอย่าให้มีเกิดความรุนแรงขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะ ทุกฝ่ายก็ก็ยอมนะ ไม่มีฝ่ายไหนขัดขืน พอหลังจากที่ ได้มีการพูดคุยกับในหลวงเนี่ย พลเอกสุจินดาคารายูนแล้วก็พลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยจับมือกันออกโทรทัศน์ครับแล้วก็ประกาศ พลเอกสุจินดาเนี่ยก็ประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยก็ประกาศยุติการชุมนุม เหมือนถอยคนละก้าวอ่ะ นะครับทุกอย่างก็จบลงนะครับ อ่าครูขอกอไปนะ เพราะว่าฟังพระองค์พูด ไม่รู้เรื่องเพราะว่า สื่อในสมัยนั้นก็ไม่ได้ เจริญมากมายนะ อ่า โอเคครับ อ่าเรื่องของพฤษภาทมิฬพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย ทำแบบสอบถามใน Google Form เดี๋ยวครูจะส่งให้ในกลุ่มนะ แล้วก็ ส่งกลับมา ให้เรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอส่งมาให้เรียบร้อยว่าทำแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจแล้วก็เช็คชื่อภายในตัวนะครับทีนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจเนี่ย ครู ได้วางเนื้อเรื่องกับสคริปต์ไว้ในเพจประวัติศาสตร์นะครับ บายครูต้นครูช็อปนะครับประวัติศาสตร์ม ห้า ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูไปติดตามได้นะฮะโอเคงานอาทิตย์นี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า คาบเดิมเวลาเดิมเราก็มาเจอกันใหม่นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ